วันนี้พาชมรถสวยๆ น่าใช้กันอีก สอง คันนะคะสำหรับสายคนรักครอบครัวอยากได้รถที่ดูเท่ดู smart นะคะคุณพี่ จัดไปเลยกับ สอง คันนี้ค่ะ เป็นตัว Toyota Fortuner นะคะโฉมใหม่แล้วเรียบร้อย ปรับช่วงล่างเป็น ที เอ็น จี เอ และก็มากันในดีไซน์ที่ค่อนข้างจะเข้าได้กับทุกเจเนอเรชันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Legender หรือ Leader คุณพี่ลองมาดูกันนะคะว่าคันไหนคือคันที่ใช่นะ เริ่มกันที่คันแรกเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น Legender นะคุณพี่คะก็ปรับไฟให้มันเป็น Full แอล อี ดี รอบคันละ ไฟเลี้ยวได้เป็นแบบ Sequential นะคะ แบบวิ่งเส้น แอล อี ดี เลยพี่ๆ ตัดหมอกได้เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีทั้งเซ็นเซอร์ข้างหน้า สอง ข้างหลังเนี่ยสี่แล้วก็มีกล้องให้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยรอบคันนะคะ ป้ายแดงเปิดตัวอยู่ล้านปลายเลยคุณพี่ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวระบบขับเคลื่อนสองล้อเนาะ เหมาะกับใช้ในเมืองบ้างนะคะ นอกเมืองก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันขับสบายทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเลยนะ เพราะว่าด้วยกล้องเขานะคะที่ Toyota ให้มาเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มันเห็นจากได้มุมมองทุกทิศทางเลยพี่ๆ แล้วตัวนี้นะคะภายในได้เป็นเบาะ two-tone ดำแดงเลยสำหรับรุ่น Legender นะ แล้วคุณพี่เห็นไหมคะไฟตรงนั้นด้านข้างเนี่ยเขามีเป็นไฟแบบอ่าเหมือน feel แอล อี ดี เนาะวิ่งเส้นตรงนี้นะคะคุณพี่จ๋าก็มีดีไซน์มาให้นะ ตรงนี้ก็บุมันเป็นวัสดุหนังนะคะ เหมือนตัวเบาะเลย ตัวนี้เนี่ยได้พรม ทรี ดี นะคะ เป็นพรมสีแดงให้เรียบร้อยแล้วเนาะมีหลายชั้นกันเลยทีเดียวนะคะ สภาพรถไม่ใช่รถตีลังการถพลิกคว่ำชนหนักมาก่อนแน่นอน เพราะโครงสร้างเนี่ยตรวจมามากกว่า สองร้อย กว่ารายการเลยนะพี่ๆคะได้เป็นเกรดห้าดาวเลยคันนี้ เลขไมล์นะคะเขาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน กิโลถ้วนเลย รถปี ยี่สิบสอง รุ่นครบรอบ หกสิบ ปีด้วยนะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ มีคนให้พี่ๆเนี่ยประหยัดนะ มีคนช่วยพี่ๆประหยัดไปมากกว่า ห้าหก แสนแล้วคันนี้นะคะ ใครสนใจแจ้งได้เลยเนาะ เนี่ยด้านบนยังกริปอยู่เลยนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้แกะตัวซีลยางพลาสติกออกเลยนะ สภาพรถสวยๆแบบนี้นะคะคุณพี่คะผ่อนฟรีดาวน์ได้ ผ่อนฟรีดาวน์ได้นะคะ อยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท รายได้ สี่หมื่น ออกคนเดียวได้จบเลยคุณพี่ รายได้ สี่หมื่น นะคะ ออกคนเดียวได้จบเลยเนาะ เป็นตัว Sigma โฟร์ นะคะ คุณพี่ขาขออภัยนะ เพราะว่ารถมีเยอะจริงนะคะ มีทั้งขับสองขับสี่ อันนี้ก็เป็นตัว Legender รุ่นขับสี่ Sigma โฟร์ เนาะ ได้เป็นตัวไฟท้ายแบบรมดำพิเศษนะคะ แล้วก็เป็นแบบ Sequential วิ่งเส้นด้วย คันนี้นะคะคุณพี่คะเป็นรุ่นตัว Legender เนาะ แต่ใครนะคะที่อยากได้ตัว Leader แล้วก็มีให้เป็นตัว Leader ขับสี่นะคุณพี่ป้ายแดงเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่น บาทนะคะ วันนี้ก็ประหยัดไปทันทีหายไปกว่า สี่ห้า แสนแล้วคุณพี่ประหยัดไปเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ยังได้รถสเปคเทียบเท่า ที่มันยังได้ในเรื่องของความใหม่นะ สภาพกริปนะคะ รถไม่มีการันตีแบบว่าโดนชนหนักพลิกคว่ำมาอะไรอย่างนี้นะ มีการันตีให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะ ภายในถ้าใครอยากได้เป็นคุมโทนคุณพี่ ตัวนี้นะคะได้เป็นเบาะดำล้วนเลย เบาะดำล้วนเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวสภาพเบาะเนี่ย อันนี้หนังเดิมหุ้มเดิมโรงงานเลยนะ พรมกระดุมมีให้นะคะ พรมผ้ายางมีให้ครบหน้าหลังเลย ลองมาดูด้านหน้ากัน ตัวนี้ก็จะได้ในเรื่องของเลขไมล์ที่มันน้อยลงนะ ไฟเขาได้เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยพี่ๆ ไฟเป็นแบบ แอล อี ดี รอบคันนะคะ ปุ่ม Push Start มีให้ เลขไมล์แค่ แปดหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะ เลขไมล์แค่ แปดหมื่นห้าพัน เท่านั้น มีทั้ง Cruise Control ให้นะคะ แล้วก็มีเกียร์ Paddle Shift ให้เล่นด้วย ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ เนาะ ก็ประหยัดลงมาอีกนิดนึงนะคะ เหลืออยู่ หนึ่งล้านแปดหมื่น บาทนะ ไมล์แค่ แปดหมื่นห้าพัน รถปี ยี่สิบสอง นะคะ ใครสนใจอยากได้หน้านี้โฉมเนี้ย แต่ไม่อยากจ่ายแรงก็ได้นะคุณพี่ ตัวนี้นะคะก็จะมีในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเช่นเดียวกันนะสำหรับตัว Leader นะคะ ออปชันก็ได้มาไม่แพ้กันเลย ที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยเนี่ย ลายล้อแม็กเขาเหมือนกัน แต่ว่าตัวขนาดล้อแม็กไม่เท่ากันนะ ตัวนี้ได้ขอบ สิบแปด นะคะ ส่วนตัว Legender เนี่ยได้เป็นขอบ ยี่สิบ ไปเลย บันไดข้างมีทั้งคู่คุณพี่ ถ้าดูจากภายนอกเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะคะ คันนี้ Leader นะ ป้ายทะเบียน เก้าหนึ่งหกเจ็ด นะคะ พี่ๆคะ เก้าหนึ่งหกเจ็ด เนาะ ใครสนใจนะคะ เบอร์ด้านล่างที่พี่ๆเห็นและขึ้นอยู่เป็นเบอร์ของมิกกี้เพชรยนต์เอง คุณพี่กดโทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย หรือจะ add ไลน์มาก็ได้นะคะ ในเบอร์เดียวกัน อยู่ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สี่ มิกกี้เพชรยนต์นะคะคุณพี่ นัดดูรถตัวจริงได้ทั้งสองคันนี้ ตอนนี้จอดอยู่ที่สาขาเสรีไทย หกสิบแปด ค่ะคุณพี่ มิกกี้ประจำการอยู่ที่นี่ทุกวันทำการเลยนะ พี่ๆเข้ามาหาได้ทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลยนะคะ โทรติดต่อสอบถามนัดคิวดูรถได้ เผื่อมิกกี้จะได้อำนวยความสะดวกเตรียมรถไว้ เผื่อพี่ๆอยากทดลองขับนะคะ ได้เลยนะพี่ๆจ๋า เนี่ยไฟข้างเขา เวลาดูจากด้านข้างอ่ะ ตอนมาสตาร์ทตอนกลางคืนมิกกี้ว่าสวยนะ แล้ว wing เป็นแบบ feel แบบปีกนกมาด้านข้างเลยนะคะ สีตัวนี้เป็นสี Attitude Black Mica นะ ออกเป็น glitter น้ำเงิน สีของ Toyota เขานะคะ คุณพี่คะ ไฟเดิมนะคะ ช่วงล่างเนี่ย ใครที่ชอบในรถที่มันไซส์ใหญ่ แต่ว่า Fortuner ในรุ่นก่อนๆ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ เนี่ย เขาค่อนข้างจะโยนตัวเนาะแบบโครงเคงนะคะ ด้วยพื้นฐานตัวรถ พี พี วี ที่เขาเป็นตัวพื้นฐานช่วงล่างแบบกระบะอยู่แล้ว คันนี้คุณพี่โช้ค setup มาให้ใหม่ ช่วงล่างนะคะ เปลี่ยนแพลตฟอร์มเป็น ที เอ็น จี เอ เวลาเข้าโค้งลดการบิดตัวนะคะ ไม่โยนตัวนูนุ่มนะ คุณพี่นั่งสบายกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ทั้งสองรุ่นไม่ว่าจะเป็น Leader เอง หรือว่าจะเป็น Legender ได้ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วทั้งคู่นะคะเนี่ยไฟเขาหล่อมากเลยพี่ๆ เปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เบาะสามแถวตามสไตล์รถเจ็ดที่นั่ง พี พี วี เนาะขนของกว้างนะคะ แล้วก็ขนของได้สะดวกสบาย ตัวนี้ น็อตเดิมไม่ขยับรอบคัน ไม่เคยชนหน้าชนท้ายมาก่อนแน่นอนนะคะ พี่ๆค่ะเนี่ย สภาพรถคือกริบเลย ทุกซอกทุกมุมนะคะมิกกี้พาดูได้หมดเลย ไม่มีหมกเม็ดคุณพี่มาคันนี้ก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกคันนึงกับ Legender ว่าจะเป็นยังไงนะคะสำหรับตัวฝาท้ายของ Legender ไฟเขาเป็นแบบรมดำนะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ดูทรงสปอร์ตมากๆเลย นี่หล่อเหลาเอาเรื่องเลยค่ะ พี่ๆค่ะ ราคาผ่อนไม่ถึง สองหมื่น ฟรีดาวน์ได้นะ จัดมาได้เลยคุณพี่ทั้งสองคันนะคะ ยังว่างยังไม่มีเจ้าของนะ หารถที่มันประหยัดมีคนช่วยพี่ๆประหยัดไปกว่า ห้าหก แสนแล้วเนี่ยสองคันนี้คุ้มค่าแน่นอน ตัว Legender เพิ่มขึ้นมานะคะ ในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็ยังมีเป็น Kick Sensor ให้นะ ใช้แบบเปิดปิดนะคะ โดยไร้การสัมผัสได้เลยนะ เขามีวิธีบอกไว้ตรงนี้แล้วนะคะ พี่ๆค่ะ ใครที่สนใจทั้งสองคันนี้ติดต่อมาได้เลยนะดูรถตัวจริงได้ค่ะ ออกได้ทุกอาชีพ รายได้อยู่ที่ สี่หมื่น ขึ้นไป ออกคนเดียวได้จบเลย หรือจะวางดาวน์ผ่อนแบบอยู่หมื่นต้นๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่าได้เป็น พี พี วี ทรงหน้าใหม่แบบนี้ไปขับนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันคุณพี่ เป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่น รุ่นเรือธงเลยคุณพี่ขายอดขายนี่ก็คือไม่มีใครล้มแชมป์ได้เลยนะ เจ้าตลาดรถ พี พี วี ต้องยกให้ Fortuner เลยค่ะ ทั้งสองคันนี้มีเรทดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยคุณพี่ เริ่มต้นที่ สอง นิดๆเท่านั้นสำหรับ สี่สิบแปด เดือนนะคะ หรือ สี่ ปี แล้วผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดเลย ได้ทั้งวางดาวน์ได้ทั้งฟรีดาวน์หรือจะซื้อสดคุณพี่ สายพ่อบ้านรักความเท่ความ smart นะคะ ความปลอดภัยลงตัว รถดูแลง่ายนะคะ ไม่ซ่อมจุกจิก ด้วยความที่เขาเป็นแบรนด์โตโยต้าอยู่แล้ว จัดมาได้เลยกับ สอง คันนี้นะคะ คุณพี่คะเบอร์ด้านล่างติดต่อมิกกี้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สนใจออกรถนะคะ โทรมาได้เลย นึกถึงรถมือสองคุณภาพ นึกถึงมิกกี้เพชรยนต์ได้เลยค่ะ